ต้นอมรเบิกฟ้า หรือที่รู้จักกันในชื่อ อรุณเบิกฟ้า Mandevilla White Rose Diplenia เป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็งขนาดกลาง ที่ได้รับความนิยมมากในการปลูกประดับตกแต่งบ้านและสวน เนื่องจากมีดอกสวยงาม ออกดอกตลอดปี และเลี้ยงดูง่ายค่ะ ลักษณะเด่นของต้นอมรเบิกฟ้า ลำต้นเป็นไม้เลื้อยเนื้อแข็ง กิ่งก้านสามารถเลื้อยได้ไกล 3-5 เมตร เหมาะสำหรับปลูกเป็นซุ้มไม้เลื้อย รั้ว หรือไม้กระถางแขวน ใบออกตรงข้าม รูปรีแกมรูปไข่ กว้างประมาณ 4-6 เซนติเมตร ยาว 6-10 เซนติเมตร ปลายใบเรียวแหลม โคนใบมน ขอบใบเรียบ แผ่นใบสีเขียวเข้มเป็นมัน หนาและเหนียวคล้ายหนัง ดอกออกเป็นช่อตามซอกใบ รูปกรวย กลีบดอกเรียงเวียนคล้ายกังหัน ปัจจุบันมีลูกผสมหลายพันธุ์ทำให้มีสีสันหลากหลาย เช่น ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม แดง ขาว และสีเหลืองสดใส บางพันธุ์ก็มีกลีบดอกซ้อน ดอกจะออกตลอดทั้งปี ทำให้บ้านดูมีสีสันสดใสอยู่เสมอ ถิ่นกำเนิด มีถิ่นกำเนิดในประเทศบราซิล การติดผล โดยทั่วไปแล้วมักจะไม่ติดผล การดูแลรักษา ดิน ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี มีอินทรียวัตถุสูง และเป็นกรดเล็กน้อย แสงแดด เจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีแสงแดดจัด แต่ก็สามารถทนแดดรำไรได้บ้าง น้ำ ไม่ชอบที่ชื้นแฉะ การปลูกในกระถางจะช่วยให้ควบคุมปริมาณน้ำได้ดีกว่าการปลูกลงดิน โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่อาจมีน้ำท่วมขัง การขยายพันธุ์สามารถทำได้โดยการปักชำกิ่งและตอนกิ่ง การตัดแต่ง ควรหมั่นตัดแต่งยอดและดอกที่โรยแล้วออก เพื่อกระตุ้นให้แตกยอดใหม่และออกดอกได้มากขึ้น ข้อควรระวัง เป็นพืชที่ค่อนข้างอ่อนแอต่อโรคและศัตรูพืช โดยเฉพาะเพลี้ย หากพบควรดูแลและกำจัดโดยเร็ว เพื่อไม่ให้ลุกลามไปติดต้นอื่น อมรเบิกฟ้าเป็นต้นไม้ที่ให้ความสวยงามแก่บ้านและสวนได้เป็นอย่างดี ด้วยดอกที่ออกตลอดปี และสีสันสดใส ทำให้เป็นที่นิยมของผู้ที่ชื่นชอบไม้เลื้อยและไม้ดอกค่ะ